สุดแคว้นแดนอีสาน รายการที่พวกเราได้เดินทางไปสัมผัสวิถีชีวิต ภูมิปัญญา วัฒนธรรม หรือทุกๆเรื่องที่มีกลิ่นอายของความเป็นอีสาน
เพื่อนำไปบอกเล่าให้คนในอีสานและคนทั้งประเทศได้รับรู้ ในเรื่องที่ใครหลาย ๆ คนอาจไม่เคยรู้มาก่อน
เรื่องราวที่เป็นที่สุดของความเป็นอีสาน
สะท้อนมุมมองจากผู้คนที่หลากหลายในแต่ละพื้นที่ของดินแดนภาคอีสาน
มาดูวิถีชีวิตนะครับของคนกับช้างที่นี่ว่าเพราะคนสุรินทร์เรา จะเลี้ยงช้างหรือคนชาวกวยที่นี่เขาจะเลี้ยงช้างเป็นแบบเหมือนกับ ญาติเขาคนหนึ่ง
ก็พ่อแกก็ไม่ค่อยไหว แล้วก็มาดูแลแทน มารับผิดชอบแทนพ่อ
คือผมเคยขายไปนี่ มันสลดใจ มันคิดฮอดคือลูกคือหลานอะ
ก็ว่าวันนี้ไม่มีอะไรกินนะลูก กล้วยก็ขายไม่ได้อ้อยก็ขายไม่ได้ กลับบ้านเถอะอย่างนี้ ได้ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งก็แบ่งกันกินคนละครึ่ง คือเหมือนเรารักลูกตลอดเนี่ย
พี่ก็เริ่มสังเกตว่าของอีสานมันแปลกๆก็เริ่มสนใจว่าต่อไปนี้ไปบ้านญาติจะเริ่มเก็บ
ให้หูจัก ฮีตเก่าของหลังของพ่อของแม่เฮา บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดอีหยังมาดีๆที่เพิ่นเว้ามันแม่นหมด
นี่คือมุ่นมั่งมันบ่ล่ะให้หน้าตาโตเพิ่นบ่ให้ทิ่มให้นั่นเด้ ผู้ใดทิ่มของเก่าของปู่ย่าตายายนี่ถือว่าหมดสิ้นหมดฤทธิ์ ใส่ของปู่ของย่าใส่ของพ่อของแม่ทิ่มอย่างบ่เสียดายเป็นคนสิ้น เนื้อประดาโต
ไปทางเหนือพุ่นเวียงจันทน์ปากน้ำงึมเห็นตะดอนต่อขันขันต่อแจ้งกระแสน้ำปั้นปิวเหลียวไปทิวบนฐานโพธารามกำบ้านโป่ง
ที่ยืนยันจากโบราณนี่ สิมีเป็นการเราสืบกันมาเราต่อกันมาว่า ประตูหนึ่งหรือทางหนึ่งนั้นมาในรูปแบบของหมอลำผีฟ้า หรือหมอลำรักษาคน ด้วยความเชื่อคนอีสานเนี่ยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ
เรื่องนี้จังซี่คนรุ่นใหม่เนาะพอเว้าตรงๆพอสิเว้าให้ฟังตรงๆว่าให้มาฝึกแคนนำพ่อซะครับนี่แค่นั้นครับผม จะไปถือเบียดจะไปถือกีตาร์เถาะดนตรีเขานั่นนะอย่าไปหาถือกีตาร์ออมวันถือเบียดออมวันมันก็บ่คือปานใดเนาะ
มันเป็นของเฮาเดะ เจ้า สิปฏิเสธบ่ว่ามันบ่แม่นของเจ้า แล้วเจ้า รังเกียจบ่ เพราะเหตุอันใด
สิ่งที่บ่งบอกว่าเจ้าของเป็นคนอีสานน่ะคือหยัง จั่งสิรู้ว่าเจ้าของเป็นคนอีสาน ถ้าแม้แต่คนไทยยังเล่นดนตรีชาติอื่น แล้วชาติอื่นเขาสิมาญ้องคนไทยเฮ็ดหยังครับ
อาจารย์ก็พยายามแนะนำ จับสิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่มีในบ้านเฮาอยู่แล้ว แต่บางที่เขาอาจบ่ฮู้ นะเขาอาจบ่ฮู้เฮานี่เด้ออันนี้วัฒนธรรมที่เฮา มีอยู่แล้วเรียนรู้ไว้ นะเฮารักษาซอยกัน
โดยพื้นที่ของคนอีสานเองเนี่ยเพิ่นสิถนัดการใช้ภาษาอีสานนะครับก็เลยมองไปถึงว่า เรื่องหมอลำ เนาะเพราะว่าเว้าถึงเรื่องการแสดงเนี่ยก็นึกถึงเรื่องหมอลำไว้ก่อนนะครับก็เลยว่าอ้าวคันซั่นเฮามาเฮ็ดหมอลำกันบ่
เด็กกลุ่มนี้นี่สามารถร้องรำสามารถเชิดหุ่น สามารถ แสดงแบบว่าเฮ็ดเป็นคณะขึ้นมา ร้องรำขึ้นมา
คือเราเกิดมาเราก็ได้ยินแล้วไง เราเกิดมาเราก็ได้ยินเสียงตึ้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 งปะเราก็ได้ยินอยู่แล้ว หมอลำได้ยินนู่นนี่นั่นแม่เราเปิดให้ฟังตั้งแต่เราเด็กๆมันก็เลยแบบว่าคือ ความมันเป็นของเราอะ ใครมันจะมาทำดีกว่าเราได้วะ
ก็เลยคิดว่า อย่างคนเราอ่ะอีสานอ่ะ มันมีอะไรดีอ่ะทำไมเราไม่โชว์ไปอ่ะจะไปอายทำไม
อายความเป็นอีสานก็ไม่น่าเกิดมาเป็นคนอีสาน
แต่ก่อนเราทำเพื่อวงเราเองเราทำเพื่อเรา25คนแต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำเพื่อ25คนนะเราทำเพื่อคนทั้งอีสานเราทำเพื่อคนทั้งประเทศ
ทุกเรื่องราวบ่งบอกรากเหง้าของคนอีสานได้ชัดเจนที่สุด
ซึ่งพวกเราเชื่อว่าคนอีสาน จะรักภาคอีสานมากขึ้น
และภูมิใจที่ได้เกิดมาในแผ่นดินอีสาน แล้วพบกับพวกเราในรายการ
และพบกับพวกเราในรายการสุดแคว้นแดนอีสาน
สุดแคว้นแดนอีสาน